สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ รอบนี้ครับเราจะมารีวิวกันแบบสั้นๆนะฮะกับตัวรถ Eco Car ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับประเทศ Thai นั่นก็คือตัว Nissan Almera นั่นเองนะครับ รอบนี้เป็นการปรับปรุงหน้าใหม่เป็นแบบ Facelift นะฮะเป็นรุ่นโฉมปี 2023 ครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในรอบนี้ไปดูกันครับ Nissan Almera ตัวใหม่รอบนี้ครับที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละจุดเลยครับ ใหม่จุดแรกเลยก็คือกระจังหน้าใหม่ทั้งชุดเลยฮะ ใหม่ต่อมาก็คือตัวโลโก้นิสสันเป็นโลโก้ใหม่เลยครับ ไฟหน้าเหมือนเดิมฮะแต่ว่าที่เพิ่มเติมคือเป็นระบบ High Beam Assist หรือถ้าเรียกง่ายๆคือ Auto High Beam นั่นเองครับ รอบนี้ครับมีหลังคาดำให้เลือกใช้ด้วยนะฮะมีเป็นสีขาวนี่ก็เป็นเลือกหลังคาดำได้นะฮะแต่ว่ารอบนี้เราขับมาเป็นสีขาวล้วนๆเลย เพิ่ม 5,000 สิครับ ได้หลังคาดำเลย โลโก้ด้านหลังเขาก็ใช้เป็นแบบใหม่เหมือนกันนะครับ ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ระบบแรงดันลมยางครับเขาก็มีมาให้เพิ่มนะเพียงแต่ว่าเราต้องขับก่อน ตัวยางมันถึงจะมีแรงดันให้เห็นเนาะ ระบบใหม่ Nissan Connect นะ เปิดมาอย่างนี้เลย เราสามารถควบคุมตัวรถได้เลยไม่ว่าจะเป็นล็อก unlock เปิดไฟนะ หรือว่าจะดับเครื่องเปิดเครื่องตั้งจำกัดเวลาการใช้งานพื้นที่การใช้งานเตือนการเข้าศูนย์บริการนู่นนี่นั่น โอ้ยทำได้เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ย บนรถ Eco Car นะครับ รีโมทเขาก็เป็นแบบใหม่นะแหมดีไซน์สวยงามไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็ดีขึ้นนะครับ ก็ดีนะ งวดนี้ใส่มาเป็น Cruise Control แล้วนะ แต่ยังไม่เป็น Adaptive นะ นี่ เสียดายนะ ถ้าเป็น Adaptive น่าจะดีกว่านี้ ระบบเดิมๆนะครับ ที่เขามีอยู่แล้วเขาก็ยังให้มาอยู่นะ พวกเตือนการชนด้านหน้า เตือนการชนด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert พวกระบบ MOD เขาก็มีให้หมดนะ แต่รอบนี้ครับเขามีให้เพิ่มเติมก็คือตัว Lane Departure Warning หรือว่าตัวเตือนออกนอกเลนนะครับ ถ้าขับออกนอกเลนปั๊บเนี่ยพวงมาลัยมันจะสั่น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 นะ มันจะทำงานที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเท่านั้นนะจ๊ะ นี่ช่อง wireless charge นะ นี่วางปั๊บมันชาร์จโทรศัพท์ได้เลย นี่ก็ของใหม่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามา แผงคอนโซลใหม่นะครับ เป็นแบบ soft touch ใส่สีมาแบบนี้นะ นี่ดูหรูขึ้นเยอะเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แผงประตูเขาก็มาใหม่นะ จะบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเป็น soft touch เกือบทั้งนั้นเลย นี่มันเหนือ Eco Car อื่นๆเลยนะเนี่ย ลายพลาสติกเนี่ยเป็นคล้ายๆกับคาร์บอนนะครับ แต่ไม่ใช่นะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ตา Almera พร้อมตัวชุดโครเมียมตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะ โอ้โห มันดูหรูขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ตัววัสดุที่เขาใส่มาตรงนี้เป็นโคเล่โมดูเล่นะ เป็นเฉพาะตรงนี้นะ นี่กับตรงนี้นะ แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ มีแค่เอาส่วนที่สัมผัสกับตัวเรานะ เขาให้มาทั้งตรงนี้นะครับ ตัวเบาะด้านข้างนะครับ แล้วก็เบาะหลังเขาก็ให้มาเหมือนกันนะจ๊ะ นะตอนนี้มาอยู่บน New Nissan Almera เรียบร้อยแล้วครับ Model Year 2023 นะฮะเป็นรุ่นที่จะเรียกว่า Facelift ก็ได้นะครับ เป็นตัวเปลี่ยนหน้าใหม่เนาะ แล้วก็มีเพิ่มอุปกรณ์มาหลาย ๆ อย่างครับ เพิ่มตังค์ด้วยนะครับ อีก 40,000 บาทนะ ตอนนี้เราอยู่บนรุ่น VL ครับ ตัวเก่าอยู่ที่ 659 นะฮะ ตอนนี้เป็น 699 เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้มาหลายอย่างอย่างที่พูดไปแล้วครับ พวกระบบเตือนการออกนอกเลนนะครับ Auto High Beam หรือว่าตัวที่เขาจะเรียกว่า High Beam Assist นะฮะ ตัว Wireless Charge นะครับ แล้วก็อีกหลายอย่างครับที่เป็นเพิ่มเข้ามา ถ้าถามว่า 40,000 บาทก็คุ้มอยู่นะครับ ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะฮะ แต่ว่าเรื่องขับขี่ครับในรอบนี้นะครับมันไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะของตัวรถเท่าไหร่นะครับ ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบนะฮะให้กำลังได้สูงสุด 100 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิด 152 นิวตันเมตรนะครับ ถามว่าพอไหมเนี่ยโหเหลือเฟือ ตอนนี้เราขับออกมาที่ตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาเดินทางต้องบอกว่า เดินทางถึง 3-4 คนเลยนะ แต่ว่ากำลังเครื่องยนต์ก็เรียกว่าก็พอแหละครับ ถ้าคุณไม่ได้รีบมากนะ เครื่องยนต์ระดับนี้ตัวรถไซส์นี้นะ ต้องถือว่าใหญ่ เป็นระดับต้นๆในกลุ่ม Eco Car เลยนะฮะ ตัวไซส์ขนาดผมเนี่ยผมนั่งขับเนี่ยสบายๆเลยนะ เรียกว่าเหลือๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องชมนะครับของตัว Nissan Almera ที่ดีเสมอมาคือเรื่องของช่วงล่างนะครับทำได้ดีมากเลยที่เป็นตัวโฉมนี้เลยนะครับ ตัว Almera นะครับ เพราะว่า เวลาขับไกลๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเราขับมีความนิ่งนะครับ ไม่ต้องประคองรถสักเท่าไหร่นะครับพวงมาลัยเซ็ตมาดีมากครับ น้ำหนักกำลังดี คือถ้าเกิดใครเคยขับ Eco Car ในรุ่นอื่นๆมาก่อนหน้านี้ครับ ไม่ต้องมากครับ เอาตัว Nissan Almera เองเมื่อตอนโฉมแรกครับที่มาลงตลาดเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยถ้าขับเร็วมากๆก็มีอาการปลิวได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยตัวนั้นจะหายไปแล้วนะครับ และที่สำคัญคือระบบการเก็บเสียงเขาดีมากนะครับ ปกติถ้าเราจะเจอหลาย ๆ คันครับที่เวลาขับเร็ว ๆ แล้วจะมีเสียงลมเข้าที่กระจกเนี่ยรอบนี้ไม่มีนะฮะแล้วก็เสียงจากพื้นเนี่ยน้อยมาก ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีมาก ๆ ครับ ที่ผมยังคงชื่นชอบตัว Nissan Almera คันนี้อยู่นะ ส่วนระบบอื่นๆครับ ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็ตัวที่เป็น ตัวเตือนการออกนอกเลนนะ ตัวนี้จริงๆปิดได้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ปิดนะ แต่ว่า มันจะทำงานเนี่ยเมื่อความเร็วอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนาะ แต่สิ่งที่มันตกใจหน่อยครับ คือเสียงเตือนนะ ไม่รู้จะได้ยินป่ะนะ ลองดูนะ เนี่ยมันไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะ แต่มันเสียงมันสั่นที่พวงมาลัยเนี่ย มันสั่นแรงมาก แล้วก็ต้องพูดตรงๆนะ ตอนขามาผมนั่งอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะ เป็นส่วนของผู้นั่งนะ ยังรู้สึกได้เลยถึงคอนโซลเลยว่ามันสั่น เนี่ย มันสั่นแรงมากจริง แต่ถามว่าดีไหมก็ถามผมว่ามันก็ดีนะ เพราะว่ามันก็ได้เตือนกันชัดเจนเลยว่า เฮ้ย คุณกำลังออกนอกเลนแล้วมันอันตรายแล้วนะ อะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ เตือนแรงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วนะ เท่าที่เคยใช้งานมาเนี่ย ตรงนี้น่าจะแรงมากๆ แต่ว่าไม่มีการดึงกลับนะครับ ก็ต้องอย่าลืมครับว่านี่คือรถ Eco Car เนาะ Eco ไม่ได้แปลว่าประหยัดนะ แต่ว่า Eco ก็คือการ ทำลายสิ่งแวดล้อมน้อย เพราะว่าปล่อยให้เสียน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยราคามันนะครับ ด้วยเกรดระดับนี้เนี่ยก็ถือว่าตัวนี้ให้อุปกรณ์มาเยอะนะครับ ตัวสัมผัสนะครับ มันดีมาก เพราะว่าเวลาเรานั่งยิ่งนั่งด้านข้างๆนะ มันจะสัมผัสได้เลยอะว่าตัวนี้มันนุ่มตลอดทั้งหมดเลยนะ มันดีมากจริงๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเป็นข้อดีทั้งหมดนะ ปรับปรุงรอบนี้ที่มันยังไม่มาสักทีนะครับ ก็คือเรื่องของตัวแอร์ด้านหลังนะครับ นั่งด้านหลังเนี่ยก็ยังไม่มีตัวช่องแอร์มาให้อยู่ดีนะครับ ตัวนี้ก็เสียดายนะครับ รอบนี้เขาก็ใส่พวก cruise control มานะ ถ้าถามผมว่า cruise control จำเป็นมากไหม ส่วนตัวผมอะผมก็ไม่เฉยๆนะ ไม่ได้ต้องการอะไรมันมาก เพราะว่าถ้าใส่มาน่าจะเป็นใส่มาเป็น Adaptive Cruise Control ตัวนั้นจะดีกว่า น่าจะได้ใช้งานเยอะกว่า ถ้าส่วนตัวผมถ้าให้เลือกได้นะ ระหว่าง Cruise Control กับแอร์หลังนะ ผมอยากได้แอร์หลังนะ น่าจะช่วยให้คนนั่งหลังนั่งได้สบายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเยอะครับ จริงๆตัวสมรรถนะตัวรถมันก็คล้ายๆเดิมนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมสักเท่าไหร่แล้วขับก็เหมือนเดิมมันดีอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้ปรับปรุงอะไรมาก มันจะมี option เนี่ยที่มันเพิ่มเข้ามา มันจะเหมาะกับคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณจะโอเคกับมันหรือไม่ กับเงินกับ 40,000 บาทที่เพิ่มขึ้นมานี่ ก็ลองตัดสินใจดูครับ ถ้าส่วนตัวผมอ่ะ ผมได้ตัวที่เป็นเตือนออกนอกเลนอะไรเงี้ย ก็มี wireless charge ให้ผมได้ใช้เงี้ย ผมก็ โอเคแล้วนะ เป็นการเพิ่มที่ เพิ่มในส่วนของเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ เรื่องพวก auto high beam อะไรพวกนี้ผมก็โอเคนะ แต่เสียดายครับที่บางอย่างที่เราอยากได้จริงๆนะครับ มันก็ยังไม่มาสักที ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูว่าตัวการปรับโฉมครั้งต่อไปมันจะมีมาหรือเปล่าครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ Nissan Almera ในรุ่นย่อยที่เป็น VL ตัวนี้ครับ ตัวท็อปบนสุดเลยนะครับ ไม่มีชุดแต่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทครับ ถ้าเทียบกับตัวก่อนนะฮะก็เพิ่มมาประมาณสัก 40,000 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าคุ้มไหมครับกับสิ่งที่มันเพิ่มมาก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพวก Nissan Connect ครับ หน้าใหม่ ระบบความปลอดภัยต่างๆครับก็ลองเทียบดูว่าตัวนี้มันคุ้มค่าคุณหรือเปล่า ดังนั้นนะครับ อย่าเชื่อผมทุกอย่างนะครับ สิ่งที่คุณควรทำก็คือ คุณควรจะไปที่ตัวแทนจำหน่ายของทางนิสสันทั่วประเทศเลยนะครับ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูครับ และที่สำคัญอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดครับ เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันเหมาะกับคุณหรือไม่ และมันจะคุ้มค่าราคากับคุณหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการรีวิวรถในรอบนี้ฮะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับถ้าคุณชื่นชอบในการรีวิวรถแบบนี้นะฮะหรือว่าการพาชมรอบคันรถใหม่ครับหรือจะเป็นสกู๊ปต่างๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นไปใหม่มันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยฮะสำหรับครั้งนี้นะครับผมเอิร์ธนะครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วคลิปหน้าเราพบกันใหม่สวัสดีครับ